เดี๋ยวคุณจะได้รู้จริงๆว่าการที่คุณจะตื่นรู้หรือการที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ผ่านแค่กฎแรงดึงดูดกฎเดียวไงมันต้องผ่านเรื่องกฎจงใจสร้างด้วยคุณต้องจงใจสร้างให้เป็นนะถ้าคุณสร้างมันไม่เป็นคนอื่นจะสร้างให้คุณคนอื่นจะยัดเยียดให้คุณว่านี่เอาชีวิตนี้ไปเอาเงินเท่านี้พอเอาคู่รักแบบนี้ไปเอาเพื่อนร่วมงานแบบนี้ไปคุณจะเอาแบบไหนคุณจะเอาแบบที่คุณสร้างเองหรือคุณจะเอาแบบที่คนอื่นสร้างให้คุณอันดับแรกคุณถามตัวเองว่าถ้าฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างชีวิตนี้หลังจากนี้ฉันจะสร้างอะไรในฐานะกอดในฐานะผู้ยิ่งใหญ่เขียนมาลงไปเลยนะคะ step แรกเอากระดาษขึ้นมาเขียนมาลงไปณจุดที่กวางเขียนกวางอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครเห็นค่าเลยกวางอยู่ในเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงานว่ากวางทำไม่ได้หรอกเขาไม่เห็นภาพในหัวกวางแต่กวางเห็นน่ะกวางเขียนมันออกมาเลยว่ากวางต้องการชีวิตยังไงกวางต้องการลาออกเมื่อไหร่กวางต้องการเป็นนายตัวเองกวางไปที่ไหนก็มีแต่คนรักกวางไปที่ไหนก็มีแต่คนสนับสนุนทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนกวางกวางอยากมีชีวิตยังไงกวางเขียนหมดทั้งที่ตอนนั้นมันดูเป็นไปไม่ได้เลยสักอย่างมันดูเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่ตั้งเป้าว่าอยากมีเงินล้านตอนอายุยี่สิบห้าตอนนั้นกวางยังเป็นหนี้อยู่เลยอะแล้วทำไมวันนี้เด็กอายุยี่สิบห้าคนนี้มันสร้างเงินล้านได้อะนี่ฉันทำมันขึ้นมานี่ฉันสร้างมันปรากฏตรงหน้าฉันเองฉันทำมันเองฉันคือ God ฉันคือสิ่งยิ่งใหญ่ไม่มีใครสร้างแทนคุณได้ไงเพราะฉะนั้นจงใช้เวลากับสิ่งนี้ step ที่สองเขียนเหตุผลว่าทำไมคนยิ่งใหญ่อย่างคุณต้องได้ตอนนั้นกวางเขียนนะทำไมกวางต้องได้เงินล้านตอนอายุยี่สิบห้าแล้วทำไมเด็กคนนี้ที่เป็นหนี้ไม่มีใครเห็นค่าเป็นลูกน้องคนหนึ่งทำไมต้องได้อะกวางเขียนทั้งหมดเลยเหตุผลทุกเหตุผลทำไมกวางต้องได้เงินล้านมาแค่ได้ตัวเองมีความสุขจบไม่กวางจะต้องการได้แล้วเป็นหลักฐานให้คุณว่ามันทำแบบนี้แล้วมันได้จริงๆทุกอย่างมันสร้างได้จริงทรัพยากรมันมีจริงมันไม่ได้มโนคุณเข้าใจไหมการที่กวางสร้างไม่ได้จริงๆกวางมัวแต่พูดทุกวันกวางดีกวางทำได้กวางสร้างสิ่งนี้ได้นะกวางทำสิ่งนี้ได้นะกวางพูดทุกวันแต่ผลลัพธ์ไม่มีเลยสร้างใครไม่ได้จริงเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยมันก็จบคุณก็ไม่เชื่อไงพอคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ทำแต่ถ้าคุณทำวันนี้แล้วอยู่ในหนทางข้อหนึ่งที่คุณเขียนข้อสองนี้จะทำให้คุณไม่ท้อข้อหนึ่งทำให้คุณไม่หลงทางใช่ไหมแต่ข้อสองการที่คุณมีเหตุผลพอที่ทำไมคุณต้องรวยด้วยล่ะหลายคนว่าอยากรวยถามใครก็อยากรวยหมดแหละแต่จะมีสักคนไหมที่รู้ว่ารวยไปทำไมรวยเท่าไหร่เพื่ออะไรทำไมเมื่อไหร่ที่คุณรู้แล้วว่าคุณจะรวยไปทำไมอ่ะคุณจะรวยเพื่ออะไรมันจะดลใจให้คุณรวยเองมันจะทำให้คุณรวยจนได้เพราะคุณมีเหตุผลที่จะรวยพอข้อสามคือการที่อนุญาตกายนี้ให้สร้างเพราะถ้ากายนี้ไม่ทำถ้ามือสองมือนี้ไม่สร้างหรือปั้นมันขึ้นมาไม่มีทางเกิดแล้วเกมที่คุณต้องเล่นต่อไปคืออะไรในฐานะกอดคุณจะเล่นเกมไหนคุณจะเล่นเกมที่ต้องเหนื่อยยากลำบากลำบนเปรียบเทียบหรือคุณจะเล่นเกมที่แบบง่ายๆสบายๆเกมไหนที่คุณต้องเล่นบ้างเขียนเกมของคุณขึ้นมาทักษะไหนที่คุณต้องรู้บ้างอะไรที่คุณต้องฝึกฝนบ้างเขียนมันขึ้นมาเพราะเมื่อไหร่ที่คุณรู้ทิศทางของการเดินไปแล้วเนี่ยรู้ทิศทางของการทำแล้วเนี่ยยังไงวันหนึ่งมันต้องเกิดมนุษย์ผู้ไหนต้องการแบบใดเขาจะได้รับแบบนั้นเพราะฉะนั้นจงใจสร้างซะ